สวัสดีครับ ผมหมอต้นนะครับนายแพทย์วัฒนะปลื้มจิตชมครับ
สวัสดีค่ะหมอบิวนะคะแพทย์หญิงพัสมนสุธาพานิชค่ะเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านผิวหนังที่นี่ค่ะ
ครับผมเอ่อผมนะครับผมเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมนะครับเอ่อเราทั้งสองคนนะครับผมเป็นแพทย์ประจำที่พัสมนคลินิกนะครับเราเปิดคลินิกนี้มานะครับผมตอนนี้ก็คือครบรอบ สิบ ปีแล้วนะครับผมโดยที่เรามีสาขานะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีกับจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะนโยบายของที่พัสมนคลินิกนะคะเราไม่เน้นขายนะคะเราจะเน้นผลลัพธ์การรักษานะคะที่ยั่งยืนแล้วก็จะติดตามการรักษาไม่ทิ้งคนไข้แน่นอนค่ะ
สำหรับเรื่องของความแตกต่างของธุรกิจเราก็คือว่าเรานะครับผมไม่เคยมีนโยบายที่อยากจะให้ทีมงานของเราเนี่ยพยายามที่จะให้ลูกค้าต้องซื้อของแพงๆโดยไม่จำเป็นนะครับโดยในแต่ละปัญหาที่คนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยเราจะพยายามหาทางแก้ปัญหาให้กับคนไข้ในลักษณะที่หายเร็วที่สุดนะครับผมและคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ โดยในทีมงานของเรานะครับผมก็นอกจากเราสองคนแล้วเนี่ยก็ยังจะมีคุณหมอเฉพาะทางทางด้านอื่นๆอีกนะครับผมโดยเราเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับผมคือเป็นแพทย์กันในครอบครัวคือตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อคุณแม่นะครับจนมาถึงรุ่นเรานะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่อยากจะให้ที่นี่นะครับผมเป็นคลินิกนะครับผมที่เปิดให้บริการให้กับลูกค้าอย่างยั่งยืนนะครับผมแล้วก็ดูแลกันไปยาวๆนะครับโดยไม่มีทางที่จะแบบว่าทอดทิ้งหรือว่าปิดคลินิกหนีไปที่ไหนเลยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคนไข้สบายใจได้อย่างเต็มที่เลยค่ะถ้าเกิดว่าเข้าเข้ามาจะได้รับการดูแลการรักษาที่ดีค่ะ
สำหรับบริการหลักๆที่คลินิกของเรานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความงามนะครับโดยว่าเราจะมีในส่วนของศัลยกรรมความงามนะครับผมและเป็นเกี่ยวกับพวกทรีทเมนต์บำรุงรักษาผิวหน้านะครับผมโดยในบริการต่างๆของเราเนี่ยครับถ้าเป็นในเรื่องของศัลยกรรมความงามเนี่ยเราจะมีการแบ่งชัดเจนนะครับว่าแพทย์ท่านไหนให้การดูแลเกี่ยวกับด้านที่ตัวเองถนัดเท่านั้นนะครับอย่างถ้าเป็นกรณีของผมเนี่ยครับผมก็จะทำหลักๆก็คือเรื่องของการเสริมจมูกนะครับการเสริมหน้าอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนไข้นะครับเข้ามาแล้วก็อยากที่จะทำศัลยกรรมอย่างอื่นเช่นตาสองชั้นก็จะเป็นคุณหมอเฉพาะทางท่านอื่นซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของเรานะครับคือเรามีหมอในทีมหลายคนนะครับแต่ละคนก็จะมีความชำนาญที่แตกต่างกัน
สำหรับในส่วนของหมอก็จะเป็นส่วนผิวหนังที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำเลเซอร์รวมทั้งโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะซึ่งเครื่องเลเซอร์ของเราก็คือไว้ใจได้ว่าผ่าน อย. แล้วทุกตัวนะคะ
ในในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในร้านเรานะครับเราก็จะมีการพยายามที่จะอัปเดตให้ตลอดนะครับเพื่อให้แบบว่าได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับโดยทีมแพทย์ของเราเนี่ยก็จะมีการเข้าไปอบรมเพิ่มเติมนะครับเพื่อได้ความรู้ใหม่ๆให้ทันกับเทรนด์ปัจจุบันให้มากที่สุดครับ สำหรับบริการต่างๆในคลินิกเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่ด้วยกันในกลุ่มแรกจะเป็นบริการเกี่ยวกับด้านการศัลยกรรมนะครับโดยเราจะมีนะครับผมเรื่องของการปลูกผมนะครับผมการเสริมจมูกนะครับทำตาสองชั้นนะครับตัดหนังตาบนผ่าตัดดึงหน้าผ่าตัดศัลยกรรมปากกระจับนะครับเสริมคางนะครับแล้วก็เสริมหน้าอกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบริการกลุ่มที่ไม่ใช่ศัลยกรรมก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นฉีดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์นะครับฉีดตัว biostimulator นะครับผมแล้วก็การใช้เครื่องเลเซอร์รักษาฝ้ากระจุดด่างดำรักษาสิวนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการใช้พวกเครื่องมือ HIFU นะครับเพื่อกระชับผิวหน้านะครับผม
ก็คือไม่ไม่เพียงแต่การหัตถการทางการแพทย์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากทำการปรึกษาก่อน หรือไม่ไม่ได้ทำอยากไม่ได้อยากทำหัตถการอะไรก็คือเข้ามาได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับคนนครปฐมและละแวกใกล้เคียงนะคะ ถ้าสนใจเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่พัสมนคลินิกโดยตรงได้เลยค่ะ